เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย โอเคครับอยู่กันใน part ที่แปดแล้วนะครับซึ่ง part นี้นะฮะเราก็จะทำชั้นลงมาอีกตรงนี้นะฮะลงมาอีกตรงเนี้ยอ่าลงมาอีกเพราะข้างบนนี่มันค่อนข้างจะแคบซึ่งเดี๋ยวเราจะขยายห้องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขยายทีหลัง อ่าเราต้องไปตกแต่งอะไรด้านนอกก่อนแล้วกันตอนนี้เรามีซอมบี้ในการทดลองหนึ่งตัวหนึ่งตัว <laughs> ในการทดลองทดลองซอมบี้เนี่ยหนึ่งตัว โอเคเดี๋ยวเรา วางก่อนแล้วกันหนึ่งสองสาม ซอมบี้พวกนี้แม่งโหดว่ะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราทำห้องก่อนเลยครับไอ้เหี้ยกูลืมทอส ทอสทอสจ้า ทอสจ้าทอสทอสอยู่ไหนวะอ๋อนี่ ไปลุย ทำห้องก่อน ห้องวิจัยทีละตัวเลย เดี๋ยวเราจะเอามาวิจัยเรียงตัวเลยฮะไม่ต้องห่วง แม่งจับเรียงวิจัยทีละตัวตัวตัวไปเลย จะได้ง่ายๆอ่าตรงนี้เป็นตัว ตัวนี้เราก็ปล่อยมันไปเถอะเนาะเดี๋ยวเรามาอยู่ข้างล่างดีกว่าครับ เอาทำตรงนี้เป็นห้องห้องห้องวิจัยดีกว่า เออตรงนี้ตรงนี้เป็นห้องวิจัย อ่าตรงนี้ แล้วประตูทางเข้าห้องวิจัยเนี่ยก็จะมีแบบ อ่าไปตรงกรงขัง ขังก็จะขังพวกมอนไว้อะไรประมาณนี้เออแม่งเท่เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองฮะเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราลองทำเดี๋ยวนี้ขอเคลียร์ตรงกำแพงก่อน เราต้องทำให้เป็น อ่าเดี๋ยวเราจะอัพพัฒนาเป็นอ่า บล็อกคอสให้หมดเลยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีงบไปอ่า ไปไหนวะไปนรกเออเรายังไม่มีงบไปนรกเดี๋ยวตอนนี้เราต้อง อ่าใช้หินไปก่อนนะฮะเราต้อง <laughs> ใช้ของกากๆไปก่อนเออยังไม่มีงบเลย ใช้ของกากๆไปก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น ขอใช้ของกากไปก่อนแล้วกัน โอเคเปล่า โอเคเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้เป็นห้อง เหมือนแบบห้องทำงานน่ะ อืมห้องแบบ แล้วก็จะทำห้องจับซอมบี้เอามาเตรียมไว้เอาไว้วิจัยเลยประมาณนี้เฮ้ยเฟี้ยวเหมือนกันนะ เฮ้ยเฟี้ยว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 เดี๋ยวเราค่อยไปหาซอมบี้มาครับ เดี๋ยวเราเราค่อยไปหาซอมบี้มา โอเค ประมาณนี้ปะ โอเค อ่ะขุดไป บล็อกหนึ่งอีกบล็อกหนึ่งเดี๋ยวเราจะทำกับดักไว้จับซอมบี้เรื่อยๆเลย นะครับเพราะว่า เราต้องการซอมบี้แล้วก็พวก creeper อะไรพวกเนี้ยเยอะๆแต่ Enderman น่ะเราจะจับมันยังไงวะ กลัวไอ้ตัวเนี้ยมันจับไม่ได้ Enderman <laughs> กูจะจับมันยังไงวะคือมันมีตัวอะไรบ้างเอ่ยเฮ้ยมันมี skeleton ครับหนึ่งตัว มันมี skeleton ด้วยซึ่ง skeleton มันสามารถมาทำชุดเกราะได้ ชุดเกราะของ skeleton เออว่ะเดี๋ยวเราลองทำไหมเอ้ยเดี๋ยว เออว่ะ เดี๋ยวรอตอนกลางคืนเดี๋ยวเราลองทำ ดูว่า skeleton จะโหดแค่ไหนกันเชียว อ่า เดี๋ยวตอนนี้เราต้องตกแต่งบ้านก่อนครับ ไม่ต้องตกแต่งหรอก เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนเลย เอาหินทำเป็นบันไดก่อน ไอ้เหี้ยขึ้นขึ้นยากออกยาก เอามันน่าจะไม่พอ อ่ะ พอเปล่า หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองไอ้เหี้ย วางไปดิ เออ แล้วก็ตรงนี้ ไม่น่าจะพอนะ พอ พออยู่ฝั่งเดียว เอ้าไอ้เหี้ย พอ พออยู่ฝั่งเดียว โอ้ อีกฝั่งนึงเอาไว้แบบ อืม ช่างมันละกัน เอาไว้แบบฝึกการกระโดด มา เดี๋ยวเราจะไปทดลองกับ skeleton นะครับ ซึ่งเราต้องการ อ่า ไอ้นี่ นี่นี่นี่ <laughs> เราจะดูว่าเราจะเอามันมาได้หรือเปล่า เราจะมาดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า นะ have นะ have กับ skeleton อ๋อ ซอมบี้นี่เดี๋ยวล่อมันไว้ครับ ล่อซอมบี้เก็บไว้ มา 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 เปิดประตูให้แล้ว มาเร็ว มาเร็ว ตรงนี้ เข้ามาดิเฮ้ย เดี๋ยวมันจะเดินอ้อมทำไมเนี่ย เข้ามา เออ อย่างนั้นแหละ โอ้ยเชี่ย โอ้โห ใช้ฮาคิตบกูปะเนี่ย เอ้า อุ้ย อื้อหือ อื้อหือ ได้อาวุธมาใหม่ นี่ ของใหม่ กูต้องลอง อ๋อ เอ่อ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องหาไอ้ตัวนั้นครับ ไอ้ตัว ตัวซ่องติงอะไรวะ skeleton อะ ต้อง เฮ้ย ไอ้ตัวนั้นอะ ตัวนั้น เฮ้ย ตัวนั้นมันทำอะไรได้วะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมเห็นตั้งแต่เมื่อวัน เมื่อ เฮ้ย นั่นไง skeleton อยู่ตรงนู้นครับ เอ่อ ไอ้ตัวนี้เลือดยี่สิบครับ ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยตีเข้าทีละหนึ่ง กูไปดีกว่า ไอ้สัส ตี โว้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 เดี๋ยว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 อื้อหืออื้อหืออื้อหือไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยพังพังกูพังพังพังแน่นอนอ่ะอืมอืมไอ้เชี่ย skeleton skeleton อย่าอย่า กูยิ่งเสียวๆอยู่ skeleton เฮ้ย skeleton ไอ้ไฟ เดี๋ยวเราตบไอ้ตัวนี้ตายก่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง เกาะมึงเยอะขนาดไหนเนี่ยตีเท่าเข้าทีละหนึ่งเนี่ยนะ โอ้โห สัตว์เจอ skeleton แม่ง เจอพ่อมดอยู่ตรงนั้นน่ะ คงไม่ทำอะไรเราหรอกมั้ง เราคงคงไม่ไปใกล้มันแน่นอน เดี๋ยวตอนนี้เราต้องการหา skeleton นะ Skeleton เจ้าอยู่ไหน ข้าต้องการตัวเจ้าเหลือเกิน Hello skeleton <laughs> จะออกมาให้กูไหมเนี่ย อืม skeleton เอ้ย เจ้าอยู่ไหนอ๋อนั่นไงข้าเจอเจ้าแล้ว เจ้าทำไมใส่ชุดเกราะด้วยเจ้า ไอ้เชี่ย นี่เจ้า เจ้าใส่ชุดเกราะใช่ไหมเจ้า โอ้ยเชี่ย ได้ผล โอ้ยได้ผลด้วย ไอ้เหี้ยเงียบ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 เดี๋ยวมันรู้ว่ากูอยู่นี่ ไอ้สัตว์ เงียบเงียบดิ เงียบเงียบ ไฟ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะทำไงเนี่ย ต้องทำที่หลบภัยกัน Hello I'm I เป็นมนุษย์ you เป็น I am a skeleton เอ่อพัฒนาร่าง อุ้ยเชี่ย เฮ้ยทำไมมึงตีโดนวะ ไอ้เชี่ยแม่งต้นไม้ขวาง เดี๋ยวต้นไม้แม่งขวางโลก ไอ้บ้านี่นี่นี่ การจะฆ่า skeleton สักตัวเราต้อง ทำให้มันพิถีพิถัน ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ย เอาเอาเอาตัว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 อะไรตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเอา ไอ้เชี่ยเอ้ย มึงบินมาแต่เอาไอ้เหี้ยซอมบี้กูหายมึงบินมาจากไหนเนี่ย โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ตัวเหี้ยนี่ มึงบินมาแต่ไหนของมึงวะ โอ้เซ็งเลย กูกำลังวางแผนจะฆ่า skeleton ตัวใหญ่มึงบินมาแต่ไหนของมึงเนี่ย เอาไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรฆ่ากูอีกเนี่ย อ่ะมึงมึงอยากตายนักมากใช่ไหมอ่ะมึงตายเลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้ากูจะไปทำให้ของกูไม่ตกไอสัตว์เดี๋ยวรู้กัน กูจะทำ กูจะไปทำโอ้ยเชี่ยกูรู้แล้วตัวเหี้ยอะไรตบกูกูวิ่งก่อนเดี๋ยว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 ไอ้เชี่ยตรงนี้ก็โอ้โหตรงนี้ก็โอ้โหไอ้เชี่ยอ้าวครับ เหมือนว่าเราจะได้ของเราคืนยากแล้วแหละ เดี๋ยวกูนอนก่อนนอนไม่ได้ด้วย อ้าย ไอ้เหี้ยเอ้ยของกู มี skeleton เฝ้าอยู่ตรงนั้นครับ อ้ายของกู มันสายตาไกลจังวะ เนี่ยมันมองไกลมากเลยอะ เหมือนแบบมันมองเห็นเราไกลมากอะโอ้โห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 ยิงอย่างโอ้โหยิงอย่างแม่นโอ้โหไอ้ส้นตีน เฮ้ยกูจะเอาของคืนยังไงเนี่ย โอ้ยของกู ไอ้สัตว์เอ้ย ตอนเช้ามึงต้องโดนไหมไอ้ไฟ โอ้โหเดี๋ยว ดูมันดิ ดูมัน ดูมัน ดูมันดิไอ้เหี้ยแม่งโดดจัง ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน ไอ้เหี้ย โอ้ยดูมันดิโอ้ยไม่ก็ยังไกลอ่ะโอ้ย มึงจะแบบ การมองมึงอะไรจะไกลขนาดนั้น โอ้ยขอกูไอ้สัตว์เอ้ยโอ้มึงจะมองไกลอะไรขนาดนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดไอ้รอดแล้วเว้ย โอ้ยเชี่ยไอ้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 เชี่ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรมึงก็แค่ skeleton ธรรมดา ไอสัตว์ไอสัตว์มึงอะไรของมึงเนี่ยฮะฮะอะไรของมึง skeleton skeleton อะไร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 ของมึงแล้ว อุ้ยเหี้ยกูตกใจ ตกใจทุกอย่าง ปะปะ ของเราอยู่ไหนวะ ของ ของเฮ้ยนี่ไงของ นี่ไงของเยสเราได้ของเราคืนแล้วฮะ โอ้ยบ้าเอ้ยกูจะได้ โอ้แม่งยากจังวะ skeleton มึงโดดมา <laughs> อย่างกับ อย่างกับอะไรนั่นน่ะ โอ้ย ไอ้ป้าเอ้ยมึงอยู่ตรงไหนเนี่ยอย่านะอย่านะ มึงอยู่ตรงไหนของ map วะ อุ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นครับอยู่นู่นอยู่นู่นกูวิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งก่อนอุ้ยเชี่ยอุ้ยกูวิ่งก่อนวิ่งก่อนแล้วกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว วายกูรอดวายไอ้ควายกูรอดไอ้เหี้ยวายทำอะไรกูได้วายวายกูรอดแล้ว วายวายกูรอดแล้ววายวายวายกูรอดแล้วกูรอดแล้ว ไอ้เหี้ยเวลารอดนี่กูกวนตีนเขาจังเลยกู แม่งซอมบี้ออกจากบ้านเฮ้ยประตูปิดปิด ไว้ ไอ้เหี้ยอันตราย ข้างนอกแม่งอันตราย โอ้ย ทำห้องต่อดีกว่าครับ <laughs> เราทำห้องต่อกันดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเราทำอ่าไม่ทำเนี่ย โอ้มันมันมันดูยังไงยังไงอ่ะเออเราทำห้องต่อกันดีกว่า ไป แม่งมันมันเล่นยากจริงนะไอ้มอดเนี่ยคือไอ้ตัว skeleton เราจะเอาอะไรไปสู้มันวะ ไม่เข้าใจอ่ะคือแบบ มึงยิงกูสามนัดกูหลับอ่ะ โอ้โอเคเดี๋ยวเราจะ craft อาวุธก่อนละกันนะฮะเราต้องการอ่า obsidian ค่อนข้างเยอะ นะครับเราต้องการสักสิบชุดอ่า obsidian ประมาณสักสิบชุดเลย เดี๋ยวผมจะออกตะลุยเหมืองไปขุด obsidian มาเองตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งชุดกว่า โอเคแล้วเราจะออกไปหาขุดอ่า obsidian นะครับ เพราะผมต้องการ obsidian มาก เพราะ obsidian เนี่ยถ้ามันมี obsidian เนี่ย เราก็จะแบบโหดไง เออสักสิบชุด มันคงไม่มาโดดมา <laughs> มันคงไม่โดดมาหากูอีกนะ ไอ้เหี้ยมึงโดดมาสักน่ากลัวไม่คือถ้ารอบนั้นไอ้ตัวเหี้ยนั้นไม่เสือกอะ ถ้าไอ้ตัวนั้นมันไม่ไม่ไม่มายุ่งกับเราเว้ยคือเราฆ่ามันได้แล้ว skeleton อะแต่ ไอ้สัตว์เอ้ย ตัวหานั้นมันมาแต่ไหนก็ไม่รู้อ้าว creeper อยู่ข้างล่างอีกอะระเบิดดิ ระเบิดดีสัตว์เออ ระเบิดทำไมวะ มันมีลาวาอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยลาวา ลาวาอยู่ตรงไหนเอ่ย ฮัลโหล ลาวาอยู่อยู่ไหนโอเคอยู่อยู่นี่ คงไม่มีตัวอะไรโผล่มาใช่ไหม โอเคไม่มีไม่มี โอเคเราจะ <laughs> มาขุดด้านนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวตัวไอ้ตัวที่มันโยนปลาลาวาเดี๋ยวมันเกิด เนี่ยผมต้องการขุด obsidian เว้ย เนี่ย obsidian เนี่ย เออเยอะๆเยอะๆเลยโอ้โห ลาวาอยู่ข้างล่างเยอะเลยอะ ลองมาดูตรงนี้ดิ โอเคงั้นเราจะรีบวางน้ำครับ โอเคเราจะรีบวางน้ำนะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันจะเกิดไง เดี๋ยวเราจะชิบหายทีหลังครับ โอ้ฝั่งนู้นก็มีอีกเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะขุดให้ทั้งเหมืองเลยนะฮะ เราจะขุดให้ทั้งเหมืองเลยฮาร์ฟนะฮาร์ฟ ว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนกันเชียว ไอ้เชี่ยไม่ได้ไม้มาด้วยโอ้ยเจริญแล้วชีวิตกู ผิด โอ้มืดเลยอ่ะไอ้เหี้ยมืดเลยเดี๋ยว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  เอาท็อตก่อนแล้วกันถ่านถ่านสักสองอันก็พอ อ่ะเดี๋ยวขุดเอา <laughs> เอาไม้จากเหมืองนี่แหละง่ายดี อ่าขุดก่อนขุดก่อน ไอ้เชี่ยตกมาตรงไหนเนี่ยอ๋อตกใจตกใจนึกว่าตกไกล เอ่อ ทุบออกมาไอ้เชี่ยติด โอเคมาโอ้ได้สี่อันเว้ย โอ้ได้แปดอันก็เยอะเยอะละ โอเคมาปิดเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปได้ ตรงนี้ตรงนี้ไปได้อีก ไปได้อีกแล้วก็ วางวางวาง วาง อะไรเล่า นะ half นะ half โอเค ไอ้เหี้ยไม่มีที่ขุดปะ ที่ขุดดิโอ้โหมึงจะเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> กูแค่ต้องการ <laughs> โอเคเราเราจะเอาทั้งเหมืองเลยแล้วกันนะครับเราจะเอาไปทั้งเหมืองเลย อืมแล้วเราจะได้อาวุธที่ทรงพลังและขี้โกงที่สุด เท่าที่มนุษยชาติจะมีมา โอเคปัก torch ไว้ก่อน แย่ๆเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียง slime เฮ้ยผมต้องการ slime ต้องการ slime เสียงอยู่ไหนวะ ฮัลโหล slime อยู่อยู่ไหม ไม่น่าจะมีครับ <laughs> ไม่น่าไม่น่าจะมี ไอ้เหี้ยถ้ากูขุดไปลาวาจะพุ่งไหมไม่พุ่งวะ อ่ามันมืดมันมืดอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะนั่งขุดอ่า obsidian นะฮะจนจนมันหมด หมดอ่าลุ่มแม่น้ำเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการ obsidian เยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าเราได้ยินเสียงมันมี slime อยู่แถวเนี้ย ได้ยินเสียงเหมือน slime มันอยู่แถวเนี้ย โอ้ยเหี้ย เสียงมันอยู่ตรงไหนวะ เสียงเสียงมันน่าหนวกหูอะ สลาม สลาม ไอ้เหี้ย อ๋อมีหนูครับ อย่าไปยุ่งกับมันเลยหนูอะ มันได้ โอ้ยเชี่ยโอ้มึงทำไมชอบมาให้กูตกใจจังวะ โอ้ย ไอตัวบ้านี่ก็ อันนี้ก็เก็บมา โอ้ยมาให้กูตกใจตลอดเลย เสียงอยู่ไหนวะ อยู่ข้างล่างนี่ปะ เฮ้ยสลามมึงอย่าทำให้กูหลอนดิสลาม สลาม สลามสลาม ไอ้สลามทำให้กูหลอนแหละโอเคครับเดี๋ยวขอนั่ง ขุดไอ้นี่ไปเรื่อยๆก่อนละกันนะฮะโอเคป่ะ ไอ้เหี้ยตัวนี้มึงกูขุดอยู่อย่ามากวนได้ป่ะเดี๋ยวขอนั่งขุดอ่าไอ้พวก obsidian ทั้งหมดก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคป่ะเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าว่าผมจะขุดได้หมดจริงหรือเปล่าด้วย pickaxe อันเนี้ยอันเดียวเออว่าผมจะขุดได้จริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเอา obsidian เนี่ยไปถล่มแม่งเลย ไอตัวไหนที่มันเก่งๆเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้รู้จักกูน้อยไปละไฟจะปืนครับผม